สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อยู่ลาดกระบังนะครับติดตามดูของพวงเบอร์5หรือจัสมินนะครับของพี่บู ใช้3เกลอของเราครับ ใช้เทนเดอร์ย่อยสลายเมล็ดข้าวปนเมล็ดข้าวดีดข้าวหางครับแล้วก็ใช้แร่ภูเขาไฟใบหยก หว่านนะครับ2ครั้งแล้วก็ นาโนเอนไซม์ทางใบครับกิ่งทองนะครับเดี๋ยวเรามาถามพี่บูกันดีกว่าว่าที่นี่ที่ไหนเขตอะไรแล้วก็ข้าวจะได้เกี่ยวประมาณไหนครับ ครับเดินจะถึงแกอยู่แล้วครับ โอเคเดี๋ยวทักทายพี่บูหน่อยครับ สวัสดีครับพี่บูเป็นไงบ้างครับผมหน้านี้
อีก1อาทิตย์จะได้เกี่ยวแล้วครับ ข้าวหอมพวง เบอร์5เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ครับ
ก็คือพื้นที่ในเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครเนี่ยครับลำพูเวียงครับเขตลำพูเวียง นี่ครับ รวงเป็นบั้นเลยครับพี่น้องครับ สวยงามมากครับข้าวดีดลดลงเยอะมาก นะครับ เริ่มต้นก็คือเทนเดอร์หมักนะครับแล้วก็ได้เวลาก็ใช้แร่ภูเขาไฟแร่ธรรมชาติหว่าน หลังจากนั้นก็พ่น ทางใบคือกิ่งทองครับดูครับซูมให้ดู ค่อยๆสายกล้องให้ดูครับ หน้าที่แล้วครับแปลงนี้16ไร่กว่าได้20ตัน เดี๋ยวต้องดูหน้านี้ครับว่าได้เท่าไหร่แต่ไม่น่าจะหลุดจากคราวที่แล้วเยอะครับพี่น้องครับ เนี่ยครับย้อนแสง จะเป็นฝ้าหน่อยนี่ครับ เหลืองเป็นทองแล้วครับพี่น้องครับ ใช้ได้ครับแบบนี้ครับ นี่คือผลงานของ3เกลอครับเทนเดอร์กิ่งทองใบหยกครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูอีกทีครับ ว่าจะได้เท่าไหร่พี่บูบอกแล้วว่าเกี่ยวประมาณอาทิตย์หน้าครับ นะครับค่อยๆดูศาสตร์ให้เห็นนะครับพี่น้องครับ โอเค เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ แล้วพบกันใหม่นะครับอีกทีวันเกี่ยว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ